ตอนนี้คนเจนไหนที่รู้สึกว่าเป็นหนี้ครัวเรือนมากที่สุด
Gen เราเนี่ย
<laughs> โอ้น่ากลัว
Gen เรานี่แหละ
ค่ะ
ก็คือคนทำงานมันคือ Gen X กับ Gen Y นะครับเอาแน่นอน
ค่ะ
Y นี่ก็หนุ่มสาวแล้วนะครับส่วน
ค่ะ
X ก็อย่างผมนี่เขาเรียก X ปลายๆ ก็เป็นวัยนี้แหละครับที่เป็นติดเยอะที่สุด
ค่ะ ค่ะ
เนื่องจากว่าเป็นวัยทำงาน
อืม
ประเทศไทยมีคนทำงานอยู่ 40 ล้านคน
ค่ะ
จาก 71 ล้านนะวัยทำงาน 40 ล้าน ก็วัยนี้แหละครับที่เป็นคนติดเครดิตบูโรกันมาก
อืม
ถ้า 50 กว่าเนี่ยไม่ต้องกลัวติดแล้ว
ค่ะ
ถ้าใครอายุประมาณพี่พจน์เนี่ย
ฮะ
อาจจะไม่ต้องกลัวติดเครดิตบูโรเท่าไหร่แล้วนะเพ
เพราะว่าอะไรฮะ
ไม่กลัว
ราะอะไรรู้ไหมเพราะถ้าแตะ 60 ปุ๊บกู้ไม่ได้
อ๋อ
ถ้าไปแตะ 60 ปุ๊บเมื่อไหร่เนี่ยกู้ไม่ได้ถ้ากู้ต้องเอาร่วม
ค่ะ
เช่นสมมติจะขอกู้บ้านพอเราแตะ
อ๋อ
60 ปุ๊บเขาต้องไปขอลูกมา
มาร่วม
กู้ร่วมแต่ว่าถ้าสมมุติว่าอายุใกล้ๆจุดนั้นเนี่ยส่วนมากแล้วจะกู้ไม่ได้อยู่ดี
อืม แต่ผมมาได้นะเพราะผมเพิ่ง58
อืม แนะนำให้คุณพจน์ซื้อสดทุกอย่างค่ะ
เขาเห็นชื่อยี่ห้อพี่พจน์เขาก็ให้แล้วไง
ใช่ซื้อสดหมดแล้ว
แต่ว่าถ้าเป็นคนปกติทั่วไปเนี่ยถ้าอายุแตะ 60 เมื่อไหร่หรือใกล้
ค่ะ
60 จะต้องมีการหาบุคคลอื่นมากู้ร่วม
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง